พิพาท
โอ้โหอีควายดูหน้ากูสิมีความสุขมั้ง กูกำลังปวดหัวอยู่
เป็นอะไร
อ่ะ
ก็ถามว่าเป็นอะไรไงเห็นหน้าผิดปกติไงพิพาท
เงิน แม่งดูดิแต่ละอย่างนี่ค่าหวยก็ติดเขาไว้หมดแล้วก็ยังไม่จ่าย
ค่าอะไรนะ
ค่าหวยที่มึงออกให้กูไงมึงไม่ต้องสารแหนทวงนะ
อ๋อ
<laughs> แม่งผมโอ้โหแย่มากเลยช่วงเนี้ย มึงพอจะแนะนำได้ไหม
แนะนำอะไร
มีงานอะไรที่พอกูจะทำได้แบบว่าชิวๆอ่ะหน้าตาอย่างกูอ่ะ
สบายสบาย
สบายๆ
ชิวๆ
เอ
ไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อเงินดีด้วยนะ
เออ
มีด้วยเหรอวะ
มีสิ
ให้เหมาะกับหนังหน้ากูนิดนึงให้เกียรติหนังหน้ากูนึง
เออโอ๊ยมันเข้ากับเจ้าเลย
มึงไม่หลอกกูแน่นะ
เออไม่หลอกไม่หลอก
เออพร้อมว่ามาสิ
งานศพอ่ะจ้ะ
สบายเนาะ
สบาย
ควายทีหลังไม่ต้องใช้เข่าแนะนำกูนะแค่เนี้ย
นอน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 อยู่อ่ะเขางงเลยนะอันนี้ศพจริงศพปลอมวะ
นอนเฝ้ามึงหมายความไปนอนเฝ้าอย่างนี้เหรอ
เออไปเป็นศพเลย
สบายตลอดเลยเนาะ
สบายเออ
มึงไปกับกูไหมล่ะ
ไม่ไปต้องไปคนเดียวพอ
ทีหลังขอบคุณนะไม่ต้องแนะนำกูนะอย่างเงี้ย